ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาวกาลิน่า
Chegou a hora,
FreeFire ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสุ่มอีกแล้วนะครับน้องนะก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่อีโวก็มานะแต่ลุงมีถาวรแล้วนะครับแต่ที่ลุงอยากได้นั่นก็คือนี่
solta o som.
โคตรเท่เดี๋ยวเสียงให้ดูกัน นี่ เฮ้ย นี่ปั๊บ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  นี่โคตรเท่หุ่นกระป๋องครับน้องๆ อุ้ย โคตรเท่เลยน้อง เขาเท่เลยนะน้องๆ มาเดี๋ยวลุงจะลองสุ่มสูตรลูก GM ให้ดูนะครับน้องๆนะลุงมีบัตรฟรีอยู่24ใบนะครับน้องหมุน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 ให้ GM มันเวียนหัวน้องๆแล้วมันก็จะออกครับน้อง10ใบจัดไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมีสีทองด้วย ออกเลยหรือเปล่าออกเลยหรือเปล่า ไม่ออกครับน้องๆเฮ้ย GM หลอกดาวคุณหลอกดาว หมุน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 อีกรอบครับน้องหมุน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  GM เวียนหัวครับหมุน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 เร็วๆเลยครับน้องหมุนเร็วๆ10ใบจะไป เฮ้ยทองต้องมาแล้ว มาแล้วเอ้ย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 เฮ้ยท่าทาง เพื่อ ไม่ออกครับน้องฮะไม่ออกฮะ โอ้ยเลข lucky จะมาแล้วนะ จัดไปให้มันแตกเลข lucky ดูนะน้องๆว่าเลข lucky จะออกไหมนะฮะ150นะครับ หมุนไปหนึ่งครั้งก่อนเฮ้ย ไม่มาเลข lucky อยู่ที่150นะครับน้องๆนี่ดูจะมาไหม ไปอีกที มาไหม เฮ้ย lucky เอาไหมเฮ้ยอะไรเนี่ย ออกมาแล้ว นะครับน้องๆ148แล้วนะครับน้องๆเลข lucky จะอยู่ที่150นะครับดูที่ว่า GM จะโกหกเราหรือไม่นะฮะ2ใบพอดีเลยจัดไป ปั๊บ ใบสุดท้ายออกแล้ว150นี่150เห็นไหมเลข lucky ออกทันทีครับน้องๆมาแล้วครับโอ้ยแพ็กมิสเตอร์บัสแคคเกอร์นะครับโอ้โหก็เท่ นี่ lucky ที่150แล้วครับน้องๆ GM ไม่ได้โกหกนะ ไม่ก็เท่ สวัสดีครับเรียบร้อยนะฮะน้องนะผมก็จะกดใช้งานไปเลยนะครับน้องนะ เปิดไปแล้วก็กดใช้งานไปเลยนะฮะ ได้ก่อนเทก่อนโอเค นะฮะเดี๋ยวเราจะลงแรงกันนะครับ 4-1 นะครับน้องๆโอเคครับน้องๆกิจกรรมก็จะประมาณนี้เลยเลขลัคกี้ตันนะครับลุงก็เลยออกง่ายมากๆเลยนะครับน้องๆนะ โอเคครับกิจกรรมหน้ามีอะไรใหม่ๆนะลุงก็จะมาอัปเดตให้น้องได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้ ลาพักร้อนมาทางด้านของหยุดวันสงกรานต์นะครับก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะฮะอย่าเพิ่งลืมกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะมาทำการอัปเดตและรีวิวให้น้องได้รับชมเช่นเคยนะครับน้องๆนะสวัสดีครับ